สวัสดีครับ จะให้เพื่อนๆดูกระทะขอบสิบหกครับ กระทะชลบุรี กระทะที่เขาเอาไปใส่รถดั้มกันนะฮะ รถดั้มที่เขาใช้ยางหลินหลง กระทะชิ้นนี้เป็นกระทะขอบสิบหกนะครับ นี่ กว้างเท่าไหร่เรามาดูกัน กว้างเท่าไหร่เอ่ย กว้างแปดนิ้วครึ่งนะครับนะฮะ เห็นไหมฮะ ความกว้างประมาณแปดนิ้วครึ่ง ขอบสิบหก นี่ครับ ขอบสิบหกนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ขอบสิบหก ลูกนี้ก็ตั้งหน้าสิบเจ็ด นี่คือการวัดแบบตั้งหน้าของเขา สิบเจ็ดนะครับ ตั้งหน้าสิบเจ็ดสวยครับ รถดั้มที่จันทบุรีเนี่ยเขาชอบใช้กระทะของชลบุรีของเจ้านี้ฮะ เขาทำได้สวยแล้วก็แข็งแรงด้วย รับประกันเขาก็ดีด้วยนะ เขารับประกันว่าไม่แตก แต่เท่าที่มีคนเคยใช้มาก็ไม่มีใครใช้แตกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายโหดหรือสายไม่โหดนะฮะ ใส่กับเพลาลอยแอลได้ครับ นี่ สวยงาม ทำมาสวยเลย หนาด้วยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะฮะ กระทะของชลบุรีเจ้านี้ต้องบอกว่าของเขาสุดยอดจริงๆ เขาทำมาได้สวยแล้วก็แข็งแรงมาก ขอบสิบหกนะครับ รถดั้มที่เขาใส่ยางหลินหลง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยางขอบสิบหกเนี่ยที่เขามาใส่กัน เบอร์ยางก็จะเป็นสองหกห้าเนาะ
ใช่
สองหกห้า ใช้สองหกห้า ขอบสิบหกนะฮะ ยางหลินหลงใส่ได้สบายสบาย เหนียวดีนะฮะ ไม่แตก เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะหากระทะขอบสิบหกนะครับ เป็นกระทะบรรทุกนะ ตั้งหน้าสิบเจ็ดครับ คู่นี้ ตั้งหน้าสิบเจ็ดขอบสิบหกกว้างแปดนิ้วครึ่ง กว้างพอสมควร ใช้กับยางหลินหลงได้สบาย ใครหาซื้ออยู่ก็ เดี๋ยวโทรมาในเบอร์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้เลยนะฮะ ส่งให้ถึงบ้าน สวยงามแล้วก็รับประกันดีว่าไม่แตกแน่นอน เจ้าของเขารับประกัน ตลอดอายุการใช้งานป่ะหรือว่า
ช่างครับ
ตลอด <laughs> เจ้าของเขารับประกันตลอดอายุช่างนะครับนะฮะ เออ นี่นะฮะ รับประกันอย่างดีเลยด้วยโอ้สวยครับนะฮะ เขาทำมาได้หนาแล้วก็แข็งแรงมาก เจ้าของบอกว่า ถ้า เอาไปใช้แตกนี่เขารับเคลมนะครับ แต่เท่าที่เห็นมานะฮะก็ไม่มีใครใช้แตกเหมือนกันนะ ต้องบอกว่าของเขาเหนียวจริงๆนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวที่แหล่งผลิตนะฮะ จะไปคุยกับช่างเขาหน่อย ว่า เขารับประกันแบบไหนอย่างไรอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าที่น้องเปยเขาคุยมาเนี่ยนะ ช่างเขาบอกว่าช่างบอกว่ารับประกันตลอดอายุช่างครับ กระทะชลบุรีนะใครที่เคย ได้ลองสัมผัสแล้วนะครับนะฮะใครใช้กระทะชลบุรีบ้างลองคอมเมนต์มานะ ว่าท่าน ใช้แล้วมีแตกไหมมีร้าวไหมเคยส่งไปเคลมไหม ร้านนี้เขาแจ๋วจริงๆนะครับ ใครอยากจะได้ก็สามารถโทรมา ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้เลยนะครับนะฮะส่งถึงบ้านครับ ราคาเท่าไหร่เป้คู่นี้
หนึ่งพันครับ
หมื่นหนึ่งพันนะ หมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ โอ้โห กระทะเอ่อ เพลาลอยทั่วๆไปนี่ก็ถ้าเป็นขอบสิบสี่สิบห้านี่ก็เป็นหมื่นแล้วเหมือนกันนะอันนี้ก็หมื่นหนึ่งพัน
ปัจจุบันสิบหกก็จะเป็นหมื่นสอง
อืมบางที่ก็ขายหมื่นสองนะครับเพราะว่ากระทะขอบสิบหกเนี่ยเขาจะใหญ่ กว้างใหญ่แล้วก็ ใช้เหล็กที่หนาอยู่พอสมควรนะครับเหล็กหนามาก ใส่กับเพลาลอยแอลได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ใช้รถดัมอยู่เนี่ยนะครับเหมาะมากเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ย
ร้อยบาทก็ใส่ได้ครับแล้วแต่เราจะสั่ง
อืมส่วนส่วนมากแล้วเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่า กระทะขอบสิบหกเนี่ยส่วนใหญ่รถดัมก็จะชอบใช้กัน เพราะรถดัมเนี่ยเขาจะใช้ยางหลินหลงกันซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ายางหลินหลงเนี่ยหน้าเขาก็จะกว้างอยู่ ใส่ยางหลินหลงได้สบายนะครับ ความกว้างเขาแปดนิ้วครึ่ง นะฮะ กว้างแปดนิ้วครึ่งใส่ยางหลินหลงได้สบายครับสวย สวยงามพระรามแปด อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครหาอยู่นะครับแล้วก็ ยังไม่มีที่ซื้อนะครับนะฮะ ก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้เลยนะครับ ส่งให้ถึงบ้านเลยครับ อืมสวยงามเห็นไหม เป็นกระทะเพลาลอยรับน้ำหนักได้เหมือนกันครับ รถดั้มเขาใส่บรรทุกของประมาณสี่ตัน สามตันกว่าสี่ตันไม่รวมรถนะ ก็ไม่แตกนะครับ เหนียว แล้วก็ทน ดูความหนาของเขา สวยครับสวยด้วยรายละเอียดเขาดีฮะ สวยใช้ได้หนาแข็งแรง ใส่กับยางลินหลงได้สบายครับ แล้วก็รถดั้มที่จันทบุรีเนี่ยเขาก็ใส่กันหลายคันนะถ้าใครอยากได้ก็ลองโทรมาติดต่อสอบถามดูนะครับ